สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงตำหนัก
หันหน้าไปด้านนู้นใช่ไหม
ปู่อือลือแล้วใช่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ กว้างขวางค่ะ เป็นตำหนักปู่นะจ้า อันนี้ศาลแม่ย่าจำปา เข้าไปตรงกลางก่อนเนาะ เข้ามาต้องแต่งกายสุภาพนะคะ คนที่ใส่สั้นทางนี้จะมีผ้าถุงไว้ให้ใส่นะคะ แต่ว่าแดดเหลือเกินค่ะ ร้อนสุดๆ ค่ะ ตำหนักปู่อือลือนะคะ อำเภอบึงโขงหลงนะคะ น้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลยค่ะ ตำหนักปู่นะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตำหนักปู่นะคะตำหนักพ่อปู่ อือรือนาคราชนะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิสัง คังปิโยนาคะสุปัน นานังนะมามิหัง กายะวาจะจิตตังอหังวันทาอือรือ นาคราชราชาวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะ มหาราโภปิยานาโคขันธปริตตัง สาธุสาธุลูกหลานมาแล้วขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภพบผ่านในสิ่งที่ดีค่ะเจ้าปู่ ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะเจ้าค่ะ
ไปเลยถ่ายให้ไม่หนูเข้าไปเลย ก็ เอ้าแกกดจบเหรอ
ยัง
เอาทำไงอ่ะมันเป็นหน้านี้ไปแล้ว
ไม่โชคไม่ลาภเด้อปู่เด้อ พบเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีนะเจ้าค่ะสาธุ รถ รถพ่วงมันได้ออกตัวยากนิดนึง ไปจ้าไปตำหนักแม่ย่าต่อไป มาเอาบุญน้ำกันด้วยจ้าพี่น้อง แดด คุณพระ เดี๋ยวอันจะพากันไปลงเรือ ไปอัน โคกศักดิ์สิทธิ์ หม่องยูเพิ่นหม่องนั้นคลังเพิ่นว่า ต้องนั่งเรือไปค่ะ ต้องนั่งเรือไปต่อนะคะ
ต่อไปเราจะไปลงเรือ เป็นน้ำพริกลงเรือ
<laughs> ไปกระเทยลงเรือนะคะ โอ้ยฮอน โอ้ยบรรยากาศก็ ร่มรื่นอยู่ด้วยค่ะแต่มาย่ำบ่ายๆแรงๆนี่จะเย็นก็นี่เนาะ ค่ะบรรยากาศ โอ้ยดูน้ำ น้ำใสงามงาม ยายอย่าขึ้นมาตีคอง ตีคองเร็ว สามเทีย ตีคองเอาชื่ออะไรค่ะเอาชัย ให้ชื่อเสียงโด่งดังให้เลื่อนขั้นไวๆให้สมปรารถนาดังตั้งใจไว้สาธุสาธุ หนึ่งเอาโชคเอาลาภ สองเอาชื่อเสียงนะคะเด้อสามเอายศถาบรรดาศักดิ์ค่ะรวยรวยรวย แม่รูพามูนะคะวันนี้ <laughs> มูเทรู <laughs> ไม่เอา ตั้งใจเอาเด้อ รวยค่ะรวยสองกะรวยสามกะรวยมิแต่รวยกะรวย
ไม่รู้ตีไหมคะ
ตีน้ำเนยมุยน้ำเนย
มุยตอนนี้จะเป็นไม่รู้จะเป็นคนมุยนะคะ
ถูกไงมากเลยปูเด้อ มีแห้งก็จะได้อยู่ไก่แห้งนี้ สาธุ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 
บรรยากาศสวยมากเลยค่ะบรรยากาศร้อนแต่ พอเข้าไปในในองค์มณฑปของปู่
นี่ นั่นน่ะ ดูเย็นเนาะ
ไม่ร้อนเนาะเย็น
เย็นเลยอ่ะ นี่ตำหนักปู่นะคะ เข้าไปเย็นนะคะ แต่แต่ว่าน้ำใสมากเลยนะ น้ำใสใส
น้ำเป็นสีเขียวมรกตนะ
เออใสมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้หน้าแม่หยืดมาก <laughs> ฉันจะไปหาหมวกแล้ว หมวกกันแบบปีกบ่มีแหม่หมวกแบบสานแหม่
ไม่เปลี่ยนสี
บ่มีหรอกฉันลอกปืนเป็นเดินนาอยู่ <laughs> อันนี้ตำหนักแม่ย่า
ไม่ยือนะ
ไม่ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่ยือ
หน้าฉันนี่โอเคใช่ไหม หน้ามึงยังเดิมๆอันนี้แม่ย่า อันนี้ตำหนักแม่ย่านะคะ แม่ย่าจำปา สาธุจ้า ลูกหลานได้มาเด้อ ลูกหลานเดินทางไปดีมาดี คุ้มครองลูกหลานเด้อแม่ย่าเด้อ ลูกหลานได้มากราบมาไหว้แล้ว